สามคำเชิญค่ะ
รักนะเว้ย
เฮ้ย และเราเลยตอบไปว่า ไม่ได้ไม่ได้เราต้องตายนะ เราตอบไม่ได้ไง เออ แต่เขาบอกเราไง เออ
เหนื่อยหน่อยนะ
เออ เชิญค่ะ
ขอบคุณมาก
อุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น ยังคิดไม่ออกยังคิดไม่ออกสามคำสามคำสาวน้อยของแม่
มันสั้นมากเลยอ่ะ
อืมเพราะมันเกินไหมมันสั้นมากเลยอ่ะ มันสั้นมากได้ไหม ไม่ใช่อ๋อยังไม่เริ่มเหรอ โอเคสามสองหนึ่ง
ดูแลดี
เออ
วงวงวงเล็บมากได้ปะ
ดูแลดีมาก โอโอเคอ่ะแถมให้แถมให้
กรีดทีลืมไปหมดแล้วเนี่ยลืมอะไร
เชิญค่ะ
ก็ดีมากแล้ว
อืม ฉันต้องมานั่งวิเคราะห์กันอยู่ว่าแปลว่าอะไรวะ ปฏิความกันนะ
ขอบคุณมาก
เอ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไร
เอ้ย ไม่ ไม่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 ซ้ายมือซ้ายมือเว้ยซ้ายมือ ทางนี้ ทางนี้ไง ใจมันเรียกร้อง ฉันงงมากเลยนะ